ในวันที่ร้านหนังสือนะคะมีลมหายใจรวยริน การได้ลุกขึ้นมาทบทวนถึงความหลังและก้าวเดินต่อไป เหมือนเป็นการเติมพลังที่ครุกรุ่นอยู่ข้างในค่ะ ขอเชิญทุกคนนะคะขยับเข้ามาใกล้ๆ ล้อมวงเล่า ฟังนิทานเรื่อง ร้านหนังสือสุดหรรษาของพี่จ๋าค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในยุคที่โทรศัพท์เป็นเพียงเสียงตามสาย กิจกรรมมากมายบอกเล่าตามป้ายประกาศ ผู้คนยังไม่คุ้นเคยกับโลกออนไลน์บนหน้าจอโทรศัพท์ ปีค.ศ. 2000 นะคะร้านหนังสือเล็กๆเกิดขึ้นจากมิตรภาพของเพื่อนๆ4คนค่ะ ตั้งใจเปิดให้บริการขายหนังสือและเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมสร้างสรรค์เกี่ยวกับการเขียนการอ่านดนตรีและศิลปะแขนงต่างๆค่ะ และแล้วเวลาก็ค่อยๆล่วงเลยไป ดังนาฬิกาไม่เคยหยุดเดิน ยุคสมัยก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อผู้คนเริ่มคุ้นเคยและรู้จักกับเทคโนโลยีเราสามารถหาอ่านความรู้ได้อย่างง่ายดายจากหน้าจออินเทอร์เน็ตสามารถอ่านหนังสือเล่มโปรดผ่านช่องทางอื่นๆได้ โดยไม่จำเป็นต้องเดินเข้าร้านหนังสือ จากเด็กน้อยที่มีนิทานเป็นเพื่อนคู่ใจ กลับมีวิดีโอเกมเป็นเพื่อนคู่ซี้ ธุรกิจหนังสือร้านหนังสือมืออาชีพค่าใช้จ่ายรายรับรายจ่ายสถานการณ์การซื้อขายของนักอ่าน คือเรื่องยากเย็นแสนเข็ญของร้านหนังสืออิสระทุกแห่งนะคะ การจะบริหารจัดการค่าใช้จ่ายต่างๆจะปรับตัวเมื่อนักอ่านสามารถซื้อหนังสือที่ถูกกว่าครบครันกว่า รวดเร็วกว่าได้จากช่องทางตลาดออนไลน์โดยไม่ต้องพึ่งพาร้านหนังสือ ตลอดระยะเวลาของการทำร้านหนังสือคำถามที่ได้ยินบ่อยมากที่สุดก็คือ ทำร้านหนังสืออยู่ได้ไหมพี่ ยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันนะคะแวดวงหนังสือสั่นไหวค่ะร้านหนังสือค่อยๆลดความสำคัญลง คนอ่านหนังสือน้อยลงสำนักพิมพ์ก็ขายออนไลน์ได้เอง ไม่ต้องผ่านหนังสือร้านหนังสือแล้วนะคะ อาชีพ ความอยู่รอด และความฝัน ส่วนผสมสำคัญที่เพิ่มเติมขึ้นมาเมื่อเราทุกคนต้องเติบโต ถ้าเราเคยได้ยินประโยคที่บอกว่า นักเขียนไส้แห้ง ร้านหนังสือก็ไส้แห้งท้องกิ่วไม่ต่างกันค่ะ รายได้จากการขายหนังสือนะคะ ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ จำได้ว่าเมื่อสัก10กว่าปีที่แล้วค่ะ ช่วงปลายปีนะคะ เป็นช่วงที่ร้านหนังสือขายดีมาก แต่ว่าเงินหมุนเวียนในร้านเนี่ยก็ไม่พอ จำเป็นต้องไปยืมเงินจากพี่คนหนึ่ง 5,000 บาท ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเงินจำนวนนี้มันไม่ได้เป็นเงินที่มากเลยนะคะ แต่เราก็หาไม่ได้จริงๆ คิดว่าเราจะเลิกหรือเราจะทำร้านต่อไปดี ตอนนั้นเนี่ยมีพี่คนหนึ่งพูดว่าจะเลิกทำร้านจะเลิกเมื่อไหร่ก็เลิกได้ แต่เราจะทำร้านหนังสือยังไงให้อยู่รอดและอยู่ดีคือสิ่งที่สำคัญกว่าหรือเปล่า ตอนนั้นเหมือนอยู่ที่ทางแยกค่ะ แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ค่ะ มายืนอยู่ตรงนี้ พี่อยู่กับสิ่งนี้มา 23 ปีแล้วค่ะ ท้อบ้างนะคะ แต่ก็ยังสู้ แล้วก็ยังสุข หนังสือและผู้คนนักอ่านที่แวะเวียนเข้ามาในร้านนะคะ คือสิ่งเยียวยาและก็คือโอกาสที่สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะ การทำงานคือการหาเลี้ยงชีพส่วนหนึ่ง แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งมันทำให้เราได้อ่าน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ทำในสิ่งที่รัก เพราะนั่นคือความฝันของเรานะคะ ได้สัมผัสกับเรื่องราวดีๆทุกวันที่มาเปิดร้าน มาเจอกับลูกค้าที่ร้าน บ่อยๆที่รู้สึกว่าคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าเนี่ยให้เกียรติเรามากๆเลย คิดตลอดว่าพี่ช่างโชคดีมากๆที่ความฝันและความจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่จับต้องได้แล้วก็เลี้ยงชีพได้ด้วย เป็นเหมือนความรัก เป็นกำลังใจที่เป็นความจริงที่เราได้จากมิตรภาพระหว่างการทำงานค่ะ บ่อยครั้งเหมือนกันนะคะที่ก็แอบดราม่านิดหน่อย อย่างเช่นมีลูกค้ามาแล้วก็บอกว่าร้านอบอุ่นน่ารักมาก หรือลูกค้าที่เข้ามาในช่วงโควิดนะคะ มีลูกค้าบอกว่าเดินผ่านไปผ่านมาไม่เห็นร้าน แต่พอเจอร้านน่ะก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ร้านยังอยู่รอดได้ เพราะช่วงโควิดเนี่ยร้านรวงแถวนิมมานปิดกันหมดเลยค่ะ หรือ ลูกค้าบางคนเข้ามาแล้วบอกว่า เหมือนหลุดโลกเข้ามาแล้วแบบสงบมากนะคะ หรือแม้กระทั่ง ลูกค้าวัยรุ่นผู้ชายนะคะเดินเข้ามาแล้วบอกว่า ผมไม่เคยอ่านหนังสือเลยอยากจะเริ่มต้นอ่านหนังสือพี่จะแนะนำเล่มไหนดี หรือน้องบางคนบอกว่าผมอกหัก จะอ่านเล่มไหนดีครับ หนูเป็นโรคซึมเศร้าอ่านเล่มไหนดี หรือมีลูกค้าบางคนยกมือขอบคุณแล้วก็บอกว่าขอบคุณมากที่ยังมีร้านหนังสืออยู่แบบนี้อยู่นะคะหรือแม้กระทั่งเมื่อวานนี้มีน้องน่าจะชั้นประมาณม.ปลายมาจากกรุงเทพบอกว่า หนูเอาเงินเก็บมาเพื่อที่จะตั้งใจมาอุดหนุนหนังสือที่ร้านพี่แล้วน้องก็ซื้อไป7 เล่มก็รู้สึกว่า แค่รอยยิ้มหรือการพูดคุย ตอนที่น้องจ่ายเงินเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นกำไรแล้วก็เป็นกำไรที่มันมากกว่าตัวเงินแค่นี้ก็คือ เลยทำให้คิดว่าความสุขจากการทำร้านหนังสือหรือเปล่าที่คือกำไรหลักจากการเปิดร้านหนังสือนะคะ ความร่ำรวยความสำเร็จ และความสุข อะไรเกิดก่อนกันคะ ผู้คนจำนวนมากบอกว่า ถ้าเรารวยปุ๊บเราก็จะสุขปั๊บ ก็เลยต่างทำงานอย่างหนักนะคะเพื่อที่จะได้เอาเงินที่ได้จากการทำงานอันแสนเหน็ดเหนื่อยมาสร้างความสุขให้กับตัวเอง ในขณะเดียวกันเนี่ยเราต่างก็รู้ดีว่ามันคงเป็นการยากที่เราทุกคนเนี่ยจะได้ทำงานในสิ่งที่รักอย่างทั่วหน้า ตราบใดที่โลกนี้ยังมีภาระหน้าที่ขอบเขตต่างๆความคาดหวังจากสังคมมีความมั่นคงที่ต้องเลือก ทุกคนต้องการความมั่งคั่งกันทั้งนั้น แล้วแบบนี้เราจะสุขกันตอนไหนดีคะ เราควรจะมีเรื่องสนุกบ้างจากการมีชีวิตอยู่ เป็นคำพูดของโฮเมอร์เด็กชายยากจนแสนสุขจากหนังสือเรื่องความสุขแห่งชีวิต เด็กชายที่เชื่อว่าโลกนี้มีหลายแง่มุมให้เลือกมองไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน อยู่แบบไหน อยู่จุดไหน ไม่มีอะไรแย่ไปหมดทุกอย่าง ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะคะ บางทีเราอาจไม่ถนัดหรือไม่ได้รู้สึกตกหลุมรักในการงานหรือการเรียนของเราในแต่ละวัน แต่ก็ต้องทำด้วยเหตุผลบางอย่าง จะดีกว่าไหมถ้าเรามองว่าการงานที่เราทั้งชอบและไม่ชอบคือการออกเดินทาง ระหว่างทางมีสิ่งสวยงามซ่อนอยู่เสมอค่ะ เราออกแบบมุมมอง ออกแบบความรู้สึกนึกคิดต่อชีวิต ต่อการงานของเราได้เสมอ ไม่มีสิ่งไหนที่ทำแล้วแย่ไปทุกอย่าง วันนี้เราจะเจอกับความสุขจากการที่เราทำทั้งสิ่งที่ชอบและไม่ชอบ เพราะพี่เชื่อว่าความสุขเริ่มต้นจากความคิดค่ะ ผู้คนทั้งผู้นำ ผู้ตาม ผู้ท้าทาย ผู้ท้อถอย ผู้เท่าทัน ผู้กลวงเปล่า รวมถึงพี่ต่างมีหนังสือเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบชีวิต ออกแบบความคิด ออกแบบมุมมองในการใช้ชีวิต หรือออกแบบความสุขง่ายๆ ความอิ่มเอมเล็กๆ ยิ่งถ้าเราได้อ่านหนังสือดีๆอีกหลายๆเล่ม มันจะดีแค่ไหนคะ วันนี้สถานการณ์แวดวงนักอ่าน เปลี่ยนแปลงขึ้นลงตลอดเวลานะคะ วันนี้ร้านหนังสือตัวแทนการขายอาจจะอยู่ยากขึ้น แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนในใจพี่คือ พี่เชื่อว่าหนังสือคือสิ่งมหัศจรรย์แสนเรียบง่าย หนังสือคือเครื่องมือในการสร้างความอบอุ่นระหว่างกัน หนังสือสร้างปัญญา หรือแม้กระทั่งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจค่ะ ตัวอักษรที่เราอ่านในวันนี้จะงอกงามในความคิด จะงอกเงยในใจของเรา ในประวัติศาสตร์ หนังสืออยู่คู่กับผู้คนในทุกสถานการณ์นะคะ การเติบโตของร้านหนังสือเล็กๆที่เดินทางมาไกลแสนไกล ร้านหนังสือแห่งนี้นะคะยังคงเปิดให้บริการอย่างเงียบๆบนถนนแสนจอกแจกจอแจของเมืองเชียงใหม่ การได้อยู่กับหนังสือและการได้ใช้ชีวิตเกินครึ่งชีวิตของพี่นะคะ สอนให้รู้ว่าการมีสายตาที่มองหาความสุข คือชีวิตที่ดี คือชีวิตที่มั่งคั่ง คือการมีความฝันที่ยังกระโดดโลดเต้นมีชีวิตชีวา มีมิตรภาพที่น่ารักอบอุ่น มีความสงบอิ่มเอม เมื่อได้อยู่กับลมหายใจ เมื่อได้นิ่งๆอ่านหนังสือ ณ วันนี้ไม่มีใครคิดว่าความฝันจะกลายเป็นรูปเป็นร่าง เป็นความจริงเนิ่นนานมากว่า 20 ปี ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ หลับฝัน และลงมือทำ ความจริงมีทั้งเจ็บปวด ขมขื่น อ่อนหวาน ขอให้ทุกคนนะคะ ลุกขึ้นมาปัดกวาดเช็ดถูความฝัน ความฝันนั้นจะเติบโตจับต้องได้ จงขย้ำความฝันของเราให้อยู่มือ แม้จะยากง่าย ก็ขอให้อยู่กับมัน วันไหนฝันร้ายนะคะ จงคิดว่าเป็นความฝันที่ครบรส หากวันไหนฝันดี จงคิดว่าเป็นรางวัล เป็นพลังของชีวิต นิทานกล่อมนอนเรื่องนี้ เดินทางมาถึงหน้าสุดท้ายแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านให้สนุก ใฝ่ฝัน ฝึกฝน และลงมือทำ ขอให้ทุกคนมีความฝันที่กระโดดโลดเต้นมีชีวิตชีวา ขอให้ทุกคนมีพลังค่ะ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะคะ ขอบคุณค่ะ